อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นั่นหมายก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาป่วน Bio กันอีกแล้วนะฮะ ก็มาเลยฮะ ตอนนี้คือผมแบบหัวร้อนมากเลยเนี่ย แม่งอัดคลิปไปแล้วแต่มันแบบ fail นะฮะ ก็คือแบบคลิปมันเสียก็เลยต้องมาอัดใหม่อีกแล้ว โคตรเบื่อนะฮะ คนนี้ MAX นี่แบบผมจำคุณได้นะ ตาที่แล้วคุณทำอะไรกับผมไว้แต่ก่อนเดี๋ยวเจอกันเลยฮะ หัวร้อนมากตอนนี้ฮะ แม่งหลุดบ่อยมาก ไอโปรแกรมอัดคลิปอันเนี้ยฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วกัน ยิงเลยฮะ ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย เฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้โหเขารู้อะ โอเคฮะมา เอาเขายืนนิ่งเหรอ เอายืนนิ่งจะตบหัวเลยแล้วกันนะฮะ เรียบร้อยไปดีนะ <laughs> มาเอาปืนบูท่อแล้วกันนะตอนนี้นะ ไป let's go เพื่อน ชึบชึบชึบโดดไปเลย เอาโดดแทรกกันอีก โอ้โห เพื่อนเอาบังเหรอเพื่อน เอาบังบัง แล้วไงอะแล้วไง แล้วไงฮะ บังใครอะน้องหืมบังใครอะน้องครับ จะบังพี่เหรอ ไม่ได้หรอกฮะ ผมนี่หัวร้อนเลยชอบมาบังนะ เอายิงยิงด้วยได้ผมเปิดโหมดแบบ berserker นะฮะ มาดิมาดิเอาดิเอาดิ ยิงมาเลย ยิงมาเลย โดดตบดีกว่าฮะ ผมจะโชว์สเต็ปเทพให้ดูเลยแล้วกัน แต่ก่อนอื่นคือต้องหนีจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน ล่องหนไปฮะ ใช้ skill ให้เกิดประโยชน์นะฮะ ณ จุดๆนี้ แล้วเราก็จะไปหาเลือด โอ้โห เลือดยังไม่เกิดเลยอะ <laughs> เกมเราไวฮะ มา เอ้ย ธนู ธนู ยิงใครอะ มาเลยพวกนาย คิดว่าจะอยู่ข้างบนแล้วจะรอดกันได้เหรอฮะ ยิงจังเลยนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ต้องแบบวิ่งหลบด้วยฮะ เก็บเลือดก่อน มีคนมาหรือเปล่าตรงนี้ ถ้าเกิดว่ามีคนมาตรงนี้มันจะตบเอา <laughs> ผมโดนอะไรวะเนี่ย โดนระเบิดเหรอ frame rate ก็ตกจังเลยฮะ มันเป็นที่โปรแกรมอัดคลิปนะฮะ เฮ้ย โอ้ คนนี้ซ่ามากเลยคุณแม็กหรือเปล่าเนี่ย MAX อ่ะ โอ้โห ซ่าเหรอ ได้เลย <laughs> ได้เลย แต่ก่อน เดี๋ยวเจอกันฮะ มา หวัดดีนาย โอ้โห ยิงไม่เข้าอ่ะ บอกเลยฮะ ตายไปดีคุณแม็ก มาเป็นเพื่อนกันหน่อย เดี๋ยวผมเองแล้วกันเนี่ย ไอ้คนด้านบนพวกเนี้ย นี่ไง นี่ไง หนึ่งตัว หนึ่งตัว อีกหนึ่งละกัน อีกหนึ่งนะฮะ อีกคนหนึ่งตรงนี้ นี่ไงเรียบร้อยหมดตีนะฮะ ชิวๆฮะ <laughs> ชิวๆไป ใครให้พิมพ์อะไรนะ ชัยโย ชัยโยนะ MAX นะฮะ โอ้โห มีการบังจะบังผมเหรอ ออกไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกคุณแม็ก ไม่ได้นะฮะ คนไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่คุณจะบังผมไม่ได้หรอกนะฮะ ใครเป็นวะเนี่ย เทคเคิลเนิร์ดด้วยฮะ คนนี้ เราจะสับเขาได้หรือเปล่าเนี่ย เอาใครออกไปหนึ่งคน มีคนออกจากการต่อสู้ฮะ เราโดนตบนะ เราโดนตบนะฮะ ไปนู่นละ ยิงไล่ไปเลย โอเคฮะ รอมันบุกเข้ามาแล้วกัน ผีอ่ะ คุณแม็กตรงนั้นฮะ คนไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมว่าน่าจะคนไทยแล้วมั้ง เก็บกระสุนก่อน ยังไม่มีผีมานะ ฮึบ ผีไปไหนอยู่เนี่ย โอ้โห ผีมันเล่นได้นูฟมากเลยนะฮะ โคตรนูฟเลยเพื่อน โอ้โห ยังไม่บุกมาเลยฮะ ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้คือมีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษกันด้วยกันนะ เพราะว่าอัดคลิปตอนเย็นนะ คลิปนี้ก็คือแบบอัดตอนเย็นเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะไม่ว่างไง โอ้โห เอ้า ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย มาตอนไหน มองไม่เห็นเลยฮะ โอ้โห what the นะ what the มองไม่เห็น ด้านบน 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 ตบ โดดตบ นี่ไงเรียบร้อยนะฮะ <laughs> แม่งมองไม่เห็นว่าเมื่อกี้นี่มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ มันไม่เห็นละอองด้วย แม่งบั๊กหรือเปล่าแบบ frame rate ผมมาตกแล้วมันบั๊กแบบมองไม่เห็นหรือเปล่า <laughs> น่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะ นี่โดดข้ามเลยแล้วกันฮะ ไอคนนั้นโดดข้ามไปผมไม่ได้แม่งอ้อมไปดูเลย <laughs> เอ้า ผมเป็นนะคุณแม็ก คุณก่อนเลยแล้วกันนะ คุณก่อนนะ ผมเล็งคุณก่อนแล้วกัน เล็งคุณก่อนนะ ไม่ได้วะ ไม่ได้วะ ผมเล็งคุณนะ เอาคนนี้ก่อนแล้วกัน เอาเป็นตัวล่อฮะ เป็นตัวล่อให้หน่อย เออ ตัวล่อ ตัวล่อ เออ นั่นแหละฮะ เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ เขารู้ทันนะเนี่ยคนนี้ ต้องเล็งดีๆนะตรงนี้ มันสามารถกระโดดได้นะ ตรงเนี้ย มันโดดตบได้นะ แต่ว่า มันต้องเล็งให้มันดีๆอ่ะ ไม่โดนว่ะ ไม่ได้เลยนะ โดดตบ โดดตบ เฮ้ย เมื่อกี้เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้ว นี่ไง ไอ้โดนดิคุณแม็ก <laughs> โดนเต็มๆนะ เรียบร้อย อีกหนึ่งคนเองเพื่อน จัดการมันเลย จัดการมัน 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 ไม่โดนอ่ะ ไม่โดน ไม่โดน ตบไม่โดนเลยฮะ เฮ้ย ผมเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย โดดไปโดดมาแม่งเหนื่อยมาก เอา ลงมา ลงมาฮะ นี่จะหนีไปไหนเรา เออ มา เอาปืน hover ฮะ ผมชอบเล่นปืนนี้อะ ปืนนี้คือมันเล่นได้มันมากอะ ปืน hover เนี่ย โคตรแรง ยิงผีแรงมากนะ เลเวล 9อะ <laughs> โคตรจะแรงนะฮะ อยากจะมี M บ้าง แต่ว่ามันหายากไงชิ้นส่วนนะฮะ เฮ้ย เป็นปะเนี่ย เอ้า ผมเป็นอีกแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอาลงมาทำไมอะคุณแม็ก MAX อ่านว่าแม็กหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่รู้ว่า เอาออกมาเลย ไม่เด้อเพื่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน <laughs> ออกเฉยเลยนะฮะ เขาอาจจะหลุดก็เป็นได้นะ เออ ฮึบ โอ้โห ทำไมมันตบไม่โดนเลย ไม่มีใครช่วยผมเลยเนี่ย แม่งผีก็ออกไป เออ เรียบร้อยฮะ อีกคนนึงไปไหนวะเนี่ย แอบปะเนี่ย ผมว่าแอบวะ เฮ้ย ไปแอบตรงไหนอะนาย เรารู้นะ เรารู้นะเพื่อน เราเล่นจนชำนาญแล้ว ไบโอเนี่ย เรารู้ว่าคุณจะไปแอบตรงไหนกันน่ะ มันไม่เนียนเลยนะคนเนี้ย เอาไม่มีว่ะ อ๋อ นี่เพื่อนเรานี่ว่ะ นึกว่า คนนะฮะ เออ แล้วผมจะกดตรงแป้นพิมพ์ทำไมนะฮะ มือไปกดโดน แอบตรงนี้หรือเปล่านะนาย มีไหมเอ่ยชึบ เอานี่ไงล่ะหวัดดีฮะเอ้ยยิงใครอะเพื่อนโอ้โหยิงเจ็บมากเลยนะนายปืนนายยิงโคตรแรงเลยนายย่อใส่แม่งเลยละกันนะ ก็จบเกมไปนะฮะเย่ ผมก็ตัดมาตรงนี้เลยละกันนะฮะเพราะเนื่องจากแบบโอ้โหเกมมันโคตรนานเลยฮะมา ในเกมสุดท้ายใน map นี้แล้วกันนะตัดมาเลยเอาปืน hover มาเล่นนะเพราะว่าในตาที่แล้วคือแบบเรา hover เรา <laughs> เล่นปุ๊บเป็นผีปั๊บเลยอะ เฮ้ยผมไม่ได้เป็นโอ้โหเฮ้ยคนตรงนี้เป็นชิบหายแล้วไงเพื่อนโอ้โห เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยโดนแน่นอนไม่โดนไม่โดนไม่โอ้ยเกือบ โดนตบเลยไหมล่ะ เอาดีเอาดีเอาดี มา มันเข้ามาได้ไงเนี่ยเฮ้ยยิงมาดิ มันเกือบไปแล้วเฮ้ยคนนี้ใช้ปืน Aries นะฮะ Aries Hover Dragon น่ะโคตรสวยอ่ะสีฟ้า แต่มันก็ย้อมแมวนั่นแหละ <laughs> ปืนย้อมแมวนะ damage ก็เท่ากับปืน hover ธรรมดานี่แหละนะฮะ มันก็ไม่มีอะไรแบบพิเศษมากมายหรอก แค่มันสวยแค่นั้นเองเข้ามาเลยฮะเอ้ยผมจะเอาดาบไปสับไงมันสับไม่ได้อะ เนี่ยมัน <laughs> โดนยิงก่อนนะมันไม่ทันน่ะ มันสับไม่ทันว่ะ โอเคฮะมา เลยมาเลยมาเลยผมไม่มันไม่เข้ามามันหลบไปก่อนนะ โหตอนนี้แบบโคตรได้เปรียบอะคนโคตรเยอะ ผมไม่ได้คิวแบบโหปืน Aries ลาดไปว่ะมันอ่าน Aries ป่ะผมอ่านว่า Aries แล้วกัน <laughs> โอเคนี่ได้คิวได้คิวได้คิวฮะเกือบไปแล้วผมจะเอาไปสับแล้วนะแต่มัน โดนยิงก่อนไงปืนมันแรง เฮ้ยใครโดนตบมาด้านนอกหรือเปล่า น่าจะนะ มาอีกแล้วมาแล้วมาแล้วไม่โดนเอาโถเว้ยปืนดักปืน Gatling Crystal นะฮะ ปืน Gatling Crystal เนี่ยยิงโคตรแรงอ่ะยิงผีแรงมาก อยากให้มันมาขายแบบถาวรนะปืน Gatling Crystal น่ะ <laughs> แต่มันเป็นวันนะดิมันไม่มีถาวรอ่ะ มาแล้วเข้าเฮ้ยโอ้โหเกือบ โอ้ไม่ทันอ่ะไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โหตาย <laughs> โผล่มาตายโผล่มาตายโอ้โหแม่ง มันไม่มีใครใช้ตัว Nurse อ่ะถ้าเกิดตัว Nurse น่าจะวงแตกนะ แต่มันไม่มีใครใช้ตัว Nurse เลยอ่ะ ยิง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 แม่งเลยแล้วกันยิงไปเลยฮะยิงไปเลยยิงเลยเอาดีเอาดีโอ้โหกระสุนแบบเล่นมันมากกับปืนเนี้ยยิงไปโออ่ะปืน hover อ่ะยิงมันมากเนี่ย หัวแตกพอดีฮะลั่นหัวไปเลย เฮ้ยยิงโคตรมันอ่ะปืน hover dragon นะผมแนะนำนะปืนกระบอกนี้นะถ้าเกิดใครอยากจะอัพอ่ะเพราะว่าอัพให้ขึ้น M39 ไปเลยนะฮะ <laughs> แม่งโหดมาก ปืนพก ลาดไปฮะ โอเคมา เฮ้ยเข้ามาเลยเข้ามาเลยนายเข้ามาเลย คนเราเยอะไงคนเราเยอะกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปสับมันเพื่อนระวังโดนตบนะถ้าเกิดนายโดนตบในวงแตกนะเนี่ยพวกนาย รอเวลาหมดนะ โหแม่งเวลาก็ ถอยช้าจังเลย โอ้โหหน้าประตูเต็มเลยฮะหน้ากรงนะเต็มเลย เราได้คิวตั้ง2คิวมาได้แบบคิวแบบรัวๆเลยฮะ เฮ้ยกระสุนเราเฮ้ยทำไมไม่ยิงอ่ะได้คิว <laughs> ทำไมพวกนายไม่ยิงเลยวะกระสุนหมดกันแล้วเนี่ย โอ้ยคนนี้รอดด้วยว่ะ โหรอดได้ไงเนี่ยนะเฮ้ยชิบหายแล้ว รอดพอดีฮะ เวลาหมดพอดีเลย ก็จบเกมไป โหผมได้ MVP ได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย